ยกไหมยกไหมยกอีก ยกสุดๆเลย อีก พอแล้วพอแล้ว <laughs> มันสูงเลยครับชักออกอีกได้อีกนะครับนี่ สุดยอดนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับกระบอกสีเลี้ยวเนี่ยจักหน้อยนะครับของรถมันนะครับแต่ว่าลูกค้าที่ติดสองระบบก็ได้นะครับหรือว่าเฮ็ดสองกระบอกก็ได้นะครับ อันนี้น้องสาวหล่าเรายังเก่งเลยครับขับรถเองเป็นพร้อมนะครับ สุดยอดอีหลีว่ะ เด็กน้อยแถวบ้านคือบ่มีจังซี่ <laughs> ไปไป อุ้ยครับมื้อนี้กะมา ติดเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับตอนนี้กะกำลังแล่น ข้าม แม่น้ำมูลนะครับบักใหญ่เลยครับ มาได้จังไดครับนี่ ข้างหน้านี่ก็สิเป็นปากเซนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งขั้นตอนการติดเครื่องยกมันนะครับแต่ว่าตอนนี้เบิ่งบรรยากาศ ข้ามแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลเนี่ยเนาะลุงชันเนาะ
แม่น้ำมูล
นี่ครับป๊าดแม่น้ำบักใหญ่ครับ แถมปีนี้น้ำหลายนะครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวา <laughs> มาตาม GPS นะครับ อีกน้อยเดียวกับไปปากเซแล้วครับ พุ่นนะ นี่ เลี้ยวขวาได้ลุงชัน อันนี้เป็นเมืองอย่างบุนี่
เลี้ยวขวา
ให้เอาได้นี่หอยตะโคนเอาบ่
เอาบ่เจ้าอยากบ่ ขางัวนะเอาเนี้ย เปีย ขาคนเบาแต่ขางัวน่ะลุงชัน ครับหลังจากวังหันนี้เฮาข้ามไป แม่น้ำนะครับแม่น้ำมูลนะครับ ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารมานะครับแล้วก็ขี่รถผ่าน ไอ้นั้นทุ่งนาของ มือปราบจอนนี่มานะครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับของสวนเกษตรมือปราบจอนนี่นะครับแต่ว่าให้ไปติดเครื่องยกมันก่อนครับ นี่ครับเบิ่งหมู่บ้านที่สิไปนะครับนี่ข้ามไปนี่ก็เป็นเขมรแล้วนะครับนี่เบิ่งถนนนะครับ ผมคิดว่าอยู่ต่างประเทศนะครับนี่เบิ่ง เห็นลำบากปานใดไกลปานใดก็มานะครับ เพิ่นว่าอยู่บ่ไกลดอกว่าท่านว่า บ่แม่นบ่ไกลนะครับจากโคราชมา ศรีเมืองใหม่นะครับนี่อำเภอศรีเมืองใหม่โคกบ้านแตกเลยครับเห็นบ่ ต้นมันก็บ่เห็นอยู่ <laughs> มาไกลเติบนะครับนี่ถนนก็เป็นจังซี่แหละครับ
โอ้เก็บเห็ดเห็ดบอกว่านั่น
โคกกับพันได้แตกนะครับ
เพิ่นกินดินรวด
เพิ่นแถวนี้เพิ่นเฮ็ดมันหลายอยู่มั้งครับ นี่ครับเห็นเขาเจ้ามาเก็บเห็ดกันหลายอยู่นี่ นะครับบรรยากาศข้างทางนะครับ ในขณะเดินทางมาติดเครื่องยกมันเอนกประสงค์นะครับที่จังหวัดอุบล ผ่านอำเภอ ไอ้พิบูลมังสาหารนะครับแล้วก็ผ่านบ้านทุ่งนาจอนี่มาแล้วก็มาที่ศรีเมืองใหม่นะครับ อีกประมาณ 2-3 โลก็สิฮอดบ้านลูกค้านะพี่น้องนี่ครับ ข้างหน้าที่มี นี่นะครับเป็นป่ามันอยู่เริ่มจะเห็นมันแล้ว หลังจากที่ว่าส่วนมากมีแต่นานะครับบัดทีนี้ก็สิเป็นไร่นะครับพี่นี่เพิ่ม พอมันสำปะหลังแล้ว ครับโคกบ่ทันแตกอีหลีทางนี่ ข้ามไปนี่ก็เป็นปากเซแล้วนะครับ ค่อยจะไปเบิ่งกันนะครับบัดทีนี้
ถ่ายปลาให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อพุ่นปลาธรรมชาติสุดยอดเลยพุ่น ปลากุ้งปลาสาด
ผู้ใดมักอันธรรมชาติให้มาทางนี้เด้อครับเด้อศรีเมืองใหม่เด้อมาอำเภอศรีเมืองใหม่
ปลากุ้งปลาสาด ทั้งไตก็เป็นปลาบักก้นคก พุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ของป่าหลายเด้อน้องชันเนาะ
ว้ายบักก้นคกบัก
มีทุกอย่างนั่นแหละเบิ่งครับ
ก้นคกบักหัวเฉียง
โคกบ่ทันได้แตกคือจังสมัยบ้านเฮาสมัย
โอ้นี่คอนกรีต
พอแล้วพอถนนดีแล้วครับ พอคอนกรีตแล้วคอนกรีตก็สิผสมลงในจักหน่อยนะครับปูนเลือบเบิดแล้ว เลือบเบิดแล้ว
โอ้เริ่มมีปลามันจะได้ยกอยู่หรอกครับมัน ช่วงจะได้ยกมันอยู่หรอกวันนี้
คือโอ้ ไกลปานใดก็มานะเฮาก็ได้ ไกลเติบนะครับนี่
หมอตลาดเฮาอยู่ครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มอไซค์เพิ่นคือทางนี้คือบ้านเฮาอยู่ต้นเนาะ โอ้มีสองล้อคือกันตัวนี้
มีสอง ล้อกัน
โอ้ผู้สาวตัวนี้
ล้อหลังก็เรียนมาทันล้อหน้าจักเที่ยเนี่ย
เดี๋ยวน้ำกันลองซองอยู่นั่นดิ
คือกันเลย ทางโรงเรียน
นี่พี่น้อง เขาคูเขาป่าไปอีกแล้วครับบ่ทันได้ฮอดง่ายดอกเบิ่งทรงอยู่นี่
เฮ็ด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 
มองเห็ด มีเห็ดบ่ ผมว่าเห็ดออกอย่างดีแล้วนี่ นี่เบิ่ง สุดยอด ธรรมชาติสุดๆนะครับ มาแถวๆนี่ ศรีเมืองใหม่นะครับอุบลราชธานี บ้านหนองเสือก อีกหมู่บ้านหนึ่งบ่แม่นติ แม่มเฮาจะบ่ข้ามพรมแดนเขมรซะบ่ อีหลีเบิ่งแล้วปากเสียครับ ครับหลังจากเดินทางมาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับจากโคราชมาอุบลราชธานีนะครับมาอำเภอ ศรีเมืองใหม่นะครับผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผ่าน ไอ้แม่น้ำมูลมานะครับก็ไกลเติบนะครับผ่านสวนเกษตรมือปราบจอนนี่มานะครับเดี๋ยวก็ขากลับสิพาพี่น้องเฮาไป เที่ยวสวนไอ้ นาไอ้มือปราบจอนนี่นะครับมื้อนี้ก็มาฮอดบ้าน ครับลูกค้านะครับพี่น้อง เป็นรถ LC17 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดระบบเดียวนะครับพี่น้องถ้าสองระบบมันก็สิบวก ค่าอุปกรณ์ไปประมาณ 13,000 14,000 นะครับถ้าสองระบบอันนี้เพิ่นเฮ็ดระบบเดียวนะครับ คือมาไกลเติบนะครับ ข้ามไกลไกลจากเขมรบ่อยู่นี่นะ ไกลบ่ ลาวอ่ะ ใช้จากนี่ไปอ่ะ ฮอดลาวอ่ะ อยู่ทางไหนอ่ะ โขงเจียมไปเนี่ย โอ้เขาชี้ไปทางเนี่ย โอ้ไปอีก10 โลเนี่ยฮอดลาวอ่ะโอ้พี่น้องเอ้ยมาไกลครับ <laughs> โอ้ยไกลโพด ไปเที่ยวลาวบ่ลุงชัน นี่ครับเป็นปลูกผักปลูกมีนะครับงามๆมันก็คักปัญญังแล้วน่ะถ้าปลูกบักทั่วใส่ฝนนึงสิมันก็งามเนอะ ครับข้าวน้ำซ้ำปลานะครับพี่น้อง มาไกลนะครับเก็บบรรยากาศในเบื้องนะครับมาติดเครื่องยกมันนะครับเพื่อจะไว้ยกมันนะครับยกถอบเขาก็ได้นะครับ ยกได้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ยกฮอดยางก็ได้นะครับแลนเข่าช่องยางยกขี่ยางก็ได้ได้ปัดทุกอย่างนะครับวันเท้าดัดแปลงใส่นะครับ มาไกลเติบนะครับแต่ว่าราคาก็บ่ค่อยแพงหรอกครับมันมาไกล7 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะมาติดตามกันเบิ่งนะครับ หลังจาก กินข้าวกินน้ำนะครับแล้วก็ติดตั้งครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องก็อีกบ่โดนก็สิแล้วนะครับ กำลังตั้งนะครับตั้งโค้งตั้งหยังนะครับเดี๋ยวก็สิยกให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้มาไกลนะครับต้องฟ้าวเฮ็ดจักหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นของไอ้47แรงนะครับ ของคูโบต้า ถ้าเราอันตั้งก็สิไปติด <laughs> มีบันจะมีเขาตั้ง กับได้ราคากันก็พอแล้ว นะครับลาวก็ไปนะครับเขมรก็ไป ถ้าข้ามไปติดได้นะครับกับได้ราคากันนะครับ อีกบ่โดนก็สิแล้วนะครับ กะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับพี่น้องสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้คือให้ลูกค้าขับเองเลยนะครับ ว่าไม่ได้ยกสูงหรือยกต่ำนะครับบัดนี้ รถเพิ่นเป็นรถอันนั้นนะครับ รถหกรถปิกอัพ เพิ่นเอามายกมันนะครับเพิ่นเฮ็ดมัน30ไร่นะครับ โอ้เลยของใหม่ปะ ต่อยโอ้ยไปพาติไปเกี่ยวแม่น้องสาวไปใส่อ่ะ ใช่ล่ะ ไปเกี่ยวแล้วไปเกี่ยวแล้วคนหนึ่ง อันนี้ผ่านะครับเอาผ่ามาให้พร้อมตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับกลับโคราชอีกประมาณ7 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ยกเลย อีกสุดสุดเลยยกสุดเลย โอ้ ปล่อยปล่อย อีกอีกอีกลองอีกลองอีกเอาลง ค่อยๆกระบอกมันเร็วเดี๋ยวมันกระบอกน้อย พระเฮ็ดได้ค่อย <laughs> มันว่ามันกระบอกฟอร์ดถ้ากระบอกฟอร์ดมันสิซ่ากว่านี้ อันนี้มันเป็นกระบอกของตัวมันมันสิเร็วแน่นะ นั่นละ เอาลองให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทีย นะครับ สวยงามนะครับพี่น้องอันนี้คือรับกับตัวรถนะครับ จังหวะมันสิรับกับตัวรถพอดีนะครับ คือเขาบ่เฮ็ด คอยาวจนเกินไปแล้วก็สั้นจนเกินไปคือเขาเฮ็ดรับกับรถแล้วมันสิสวยงามนะครับ นะครับ อันนี้คือยกท่วมรถ10 ล้อนะครับนี่เบื้องหลังคานี่นะครับ หลังคาคอกเฟียงนี่สูงกว่ารถ10 ล้อนะครับ ยกขึ้นสูงเลย อีกสูงสูงอีก ไปอีกไปอีก แล้วก็คอก็สามารถไอ้ย้ายออกได้ปล่อย เด้ยเอาละพอแล้วพอแล้ว กลับบ้านได้นะครับ แจ๋วแจ๋ว พอแล้ว ระวังแต่อัน เวลาขับระวังแต่ดากรถละเด้อครับรถต้นไม้ ดากรถกับต้นไม้ก็พอแล้วนี่ครับเขาเฮ็ดแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ เอาไปเก็บเอาไปเก็บ อันนี้อยู่ อำเภอหยังก็ อำเภอศรีเมืองใหม่บ่ ของอุบลราชธานีนะครับ เลยไอ้ไฮนามือปราบจอนนี่นะครับเดี๋ยวผมไปพาไปถ่ายไอ้ สวนมือปราบจอนนี่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเพราะว่าผมก็เป็นสายเกษตรคือกันนะครับ มื้อนี้ก็มาติดเครื่องยกมันนะพี่น้องเด้อ แต่ละเจ้าภาพไม่สัมภาษณ์ไงไปทางไหนอ่ะ เอาเข้าไว้เด้อพี่กับน้องอ่ะ